Marked a location.
น้อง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 
โอ้โหมันนอนอยู่ข้างบน
Marked a location.
ก็สุดจัดปลัดบอกเลย
เนี่ยเล่น
โหดจริงๆโหดเกินโหดเกิน
ผมยิงกระสุนหมดเลยลืมเก็บกระสุนนะพี่พาผมไปเก็บกระสุนก่อน เอาอะไรครับผมมีร้านเติมเกมร้านใหม่มาแนะนำนะครับชื่อร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาถูกเติมเกมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเอาดิเออสำหรับผู้สนใจนะครับก็คือ add ไลน์ไปได้เลยนะครับ Golden เติมเกมนะครับอย่าลืม add ด้วยนะไม่งั้นหาไม่เจอนะแล้วก็วิธีเติมง่ายๆนะครับก็แค่เลือกแพ็คที่เราต้องการโอนเงินแล้วรอแค่นี้แล้วก็เดี๋ยว ยู ซี ก็เข้าแล้ว และทางร้านยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายด้วยนะครับสามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆที่เพจ Golden เติมเกมได้เลยนะครับถ้าจะเติมก็ add ไลน์ไปเลยนะครับ Golden เติมเกม
สวัสดีครับ
ดูเพื่อน อุ้ยทำไมเสียงดูแบบ
แบก แบกเลยนะครับ
เมาปะเนี่ย
อ๋อยังยัง ครับผมยังไม่เมาครับแบกด้วยแบกด้วยครับผมพี่เบอร์สี่
อย่างเนี่ย พอได้ครับแล้วช่วงนี้ผมตึงด้วย
ครับ พูดจริงนะครับ
อันนี้พูดจริงเหมือนกันครับ
เอาให้ครับผม
เอางี้เพื่อนเชื่อป่ะผมยิงไปยี่สิบแปดตัว
จัดเลยครับ
เอา
ได้ก็แบก
โอเค เพื่อนเชื่อนะ
หมด
ไม่มีคนลงเลยอ่ะ ว่าฟาร์มสบายจัดเฮ้ยมี มีครับมีมี
Watch out!
ไม่เอ้ยไม่ทัน
มีเสียงตีนอยู่ข้างในนะครับใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผมไม่มีปืนเลย
Marked a location.
มีคุณสามครับเอาไหม
อย่างน้อยเราก็ยังมีคิวติดไป
มีแอร์ดับลง มีใครสนใจไหมครับ
ขับรถโคตรชิวอะ โดนยิงได้ยังชิวอะ
อ่ะ
เฮ้ย เอา เอา
โอ้โหหมอบเนียนเลย
มันอยู่ไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ยหมอบเนียนอยู่เนี่ยผมอยู่กับมันอยู่เนี่ย มาตรงผมเลย
อ๋อตรงตรงที่คานน่าจะบอกว่ายิงตรงยิงตรงพี่เลยก็ได้
โอ้โห
เฮ้ยนั่นไง
เอ้ยนี่คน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 
นั่น
คนคน
Marked a location.
วิ่งเข้า
ตาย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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เสียงรถมาเสียงรถมา
เอาลงแล้วมาลงแล้ว เก็บน้ำก่อนนะ
Marked a location.
น้ำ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 
โอ้โหมันนอนอยู่ข้างบนตายแล้ว
ไม่ตรงนี้เต็มที่เลยครับตรง
Watch out! Watch out!
อันนึงครับ
นี้เต็มที่ ที่ที่
ยิงกำแพงนี่พี่
Marked a location. Location.
มันกดนั่งไม่ได้ พี่หายแล้ว ไม่เอ้ย
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเจอตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยตัวเดียวเจอชมพูตัวเดียว
เฮ้ยกระสุนหมด
Marked a location. Marked, marked a location.
โอ้ยชมพูตัวเดียวเก็บแล้วเก็บแล้วเนี่ยเก็บแล้ว
Marked a location.
ตายแล้วตายแล้วเนี่ยเออตาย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 
พี่ดูเลือดผม เลือดผมไม่มีเลือดผมไม่มี
โอ้
เกาะก็ไม่มี
ตายแล้ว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 
ก็สุดจัดประหลัดบอกเลย
เลือดเลือด
โหดจริงๆ
เลือดก็ไม่มีเกาะก็มีผมไม่กล้าเล่นล่ะ จะบอกพี่ใจเย็นไม่ทันแล้วนะ ตายหมดเลย เราตายหมดเลย เฮ้ยพี่ซ้าย
ระดับสิบสี่
มันมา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  มี เอ ดับเบิลยู นะพี่จะเล่นได้นะผมไม่เล่นนะ
อืม นิ่งกิ๊บเลย จริงเลยร้านไหนเนี่ยโหดจัด
เดี๋ยวผมอ้อมให้ผมอ้อมให้ พี่รอยิงฟรีเลยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนมุมหลบมาทางผม สวยพี่ นี่มันหมดหรือยังเนี่ย
โหดเกินโหดเกิน
ไอ เฮ้ยมีคนมาพี่ ขวา กระสุน ผมยิงจนกระสุนหมดเลยลืมเก็บกระสุนนะพี่พาผมไปเก็บกระสุนก่อน กระสุนหมด เก็บไปศพนี้แหละข้างหน้าเนี่ย หาได้หมดเลย เฮ้ย เฮ้ยรถเบรกไม่อยู่ ไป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  วับ โอ้ my god
Marked a location.
สโมกก่อนก็ได้พี่ทีมแม่งเลย ซ้ายมี เฮ้ยผมไปเหยียบคน หมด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  อะไรวะ
อ่า
อะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ เฮ้ย
รอบดึกนี่แล้วหาว่ามันควร นั่งรอบดึกนี่น้องไทยอะไรน้องไทยเดิน
อืม
เพราะว่าเออกะช่วงแรกก็กินน้อยๆนะก็
อืม
ช่วงไอ้สามทุ่มก็กินน้อย
เนี่ย ล่อไปยี่สิบสี่คิว
ตอนเลิกงานมานี่
เวอร์ป่ะพี่เวอร์ป่ะ
ของเออย่างมัน
ขนาดนี้พวกไม่ว่าโปรแล้วเนี่ยนี่
<laughs>
<laughs>
ครับขอบคุณครับพี่
ครับผมสุดยอดครับผม